ณ ที่ขนส่งแห่งหนึ่ง
ไปเร็วไปใส่ถุงส่งเร็ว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 พี่ส่งขนส่งหน่อยครับ
อ๋อส่งแล้วเนาะเออคือช่วงเนี้ย
อ่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้ขนส่งแบบเนี้ยชิ้นมันใหญ่ไปต้องทำชิ้นเล็กขนส่งจะได้ว่องไวใช่ไปทำชิ้นเล็กมานะทำชิ้นเล็กชิ้นเล็ก
อ๋อชิ้นเล็ก
ไป
ชิ้นเล็กเหรอ
ชิ้นเล็กไปทำชิ้นเล็กมาชิ้นนี้ไม่ได้จริงครับ
โอเคโอเค
รอบที่สองมาแก้
เฮ้ยเรามาแก้เรื่องสองนะ
ใช่ครับผมไป
ไป ได้ไหมครับได้ไหมครับ
คือจะบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวต้องขอวัดก่อนนะครับผมนะ
วัดเหรอครับ
ขนส่งนะคือเขาบอกว่าให้ทำไซส์เล็กไงนะผมก็ต้องวัด
เมื่อกี้เล็กลงแล้วนะ
คือต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะว่ามันเกิน
จะให้ผมแก้อีกเหรอ ทำเป็นสองชิ้นแล้วนะ
มา5 เซนครับมันเกินมา5 เซนไม่ได้จริงๆครับนะขนส่งเขาล็อกระบบเอาไว้นะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปทำใหม่ไปแก้ใหม่แก้ใหม่
ครับรบกวนนะครับรบกวนด้วยครับผมนะ
รอบสองแล้วนะ
เอาครับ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 
รอบที่สามมาแก้แพ็คเล็กสุด
รอบสามนะครับผมรอบนะ
อ๋อ
อันนี้ได้ไหมได้ไหม
เอาอันนี้ผ่านแล้วผ่านแล้วครับผมส่งไปที่ไหนครับ
ผ่านแล้วนะ ไปเขตที่พื้นที่สีแดงหน่อยอ่ะ
อ๋อสีแดงอะนะ
ดู
อ๋อโอเคครับทีนี้นะครับผม
แล้วกันดูแล้วกัน ได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยเลยเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
เขาปิดรับเขาปิดรับเขาปิดรับครับส่งไม่ได้ครับต้องขอไปครับผมต้องไปส่งใหม่ต้องมาวันใหม่นะครับ นะต้องส่งใหม่ครับผมนะคือเขาปิด เดี๋ยวคุณลูกค้าครับลืมของครับลืมของครับ
ครับขอบคุณนะขอบคุณมากเลย
โอเคครับโอเคครับไว้มาใหม่นะครับ